ป๊าด
ขอแยกย้ายก่อน
บอกเลยว่าหลายกว่าซ่อนอยู่วัด
โอ้โห ไม่ออก
โอ้เดี๋ยวปืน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 ขอเห็นปืนขอเห็นปืนขอเห็นปืน
ต้องเอาลูกซองกัน
เอาเลยสิ เออเอาไปยังเอาไปเลยเอาไปเลยเอาไปก่อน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 
กูลากเขาคิวก่อน
โอ้
ไปหรอก
งูเลยคุณคน
โอ้ตั้งเดียวกันตัวนี้
เอียงล่ะผู้ใดล่ะ เอาและอาจารย์พี่หาย
เรียบร้อย
เรียบร้อยบ่
เฮ้ยมัน
เรียบร้อยแล้ว
มันอยู่ในจานมีไทย
อยู่ศพไปเลย
เอาเสียงปืนข่อยหายอีกแล้ว
ลง
เสียงปืนข่อยหาย
ที่อยู่ไกลแท้
นี่ ต้องปีนปีนปีน แค่นั้นแล้ว
ข่อยรีเกมก่อน
โอเคเรื่อยๆ
นะครับข่อยไปบ่ฮอดเดี๋ยวข่อยนำไปเด้อ
โอเคโอเคไปใส่ชีวิตก่อน
เดี๋ยว
โอ้เล่นยากเด้อนี่ ผู้ใดล่ะนี่ผมอ่ะ
เกียบตายข่อย
เออโอ้ยเอียงล่ะ
เกือบยิงเขาบดถือ ใช้อยู่ไหนเนี่ย มันอยู่ข้างในวะ
บ่รู้จ้ะ
ก็ลงใส่นอกบัดนี้
อยู่ข้างในอยู่ข้างใน อยู่ข้างในหมดเลย
มีน้ำข่อย มีอีกช่วยละ
มันเข้าไปจังไดนี่
มันคือสิโดดฮอดแล้วบัดนี้
ตายหรอกปวดอินคอ
เขาต้องลากไปจากเรือน
บ่รู้ว่ะมันต้องขึ้นจังไดนี่
เรื่องกินตัวโลกอ่ะ
กูเสียเปรียบแท้เดี๋ยวบังก่อนบังก่อน บังจังหวะก่อน กูโดดลงไปนี่เสียมันเลยได้นี่ มันอยู่หม้องใด มันอยู่หม้องใดวะ
เด่นนำบ่ได้ดอกโอ้ย
มันขึ้นได้บ่นี่เทิงนี่ ขึ้นบ่ได้เลยเลยสิ
มันคือบ่ได้
ขึ้นลงไปนี่มันสิเสร็จมันบ่นี่ ลงข้างล่างบ่เลยสิ
น่าจะเจ็ดจัง แม่นจ้ะลงชั้นหนึ่ง
ไปเช็คข้างล่างบ่
นี่
ลงชั้นหนึ่งดีกว่า
นี่
โอ้ยขามันแม่นอยู่นั่นแม่นขามันอยู่นั่น
ปีนไปเลยจ้ะ
โอ้ยเห็นแล้ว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 มันอยู่บันไดอยู่บันได
ยิงเลยยิงไป
มีสิงานระเบิดจังได๋บัดนี้ ปุ่มปัง
อยู่ล่างอยู่ล่างเด้อ
เออใจเย็นกูป่ะ
โอ้ยแหลกขนาดเลย
เออ คือกระบอกจ้ะ ตาย
โอ้ มันจับขามันได้
เมื่อไรเรามาทำปุ่ม
โอ้ย
มีน้ำข่อยสามตัว
หลายเทียบานโอ้กูจะ
ใจเย็นเลยอาจารย์
กูบ่กูจะออกไปใส่
คอยไปซุบกันเอา
ข่อยง้างระเบิดบ่ได้ปุ่มปัง
คอยไป
กระจายความเสี่ยง
โอ้ยเหรียญมุมแคบนี่เสียเปรียบแฮงเลยนี่ โอ้ยนิ่งแท้ เอาเบิ่ง เฮ้ย
เป็นไงอาจารย์มีหายนะหุ่นเป็นแนวใด
ไปรอดอยู่ไปรอดอยู่
ได้มาแล้วหนึ่ง
เออโอ้โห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 
เอออุ้ย เห็นแล้วเห็นแล้ว
อัน เซากำนั้นเอา40ดีกรีพอว่าซั่นอันผู้ใดอาจารย์ทีมงานบ่ น้ำหวาน V2 เอ้ยน้ำหนาว V2
อ๋ออาจารย์น้ำหนาวอาจารย์น้ำหนาวบอก
แม่นๆ
นี่ครับ เออขึ้นมาเห็นยังอยู่เลยอ่ะ
ยังได้ทีมงานอยู่ไสนี่อยู่ไสกันนี่
คนละมองกันเลยครับคนละมองกันเลย
ไปไกลไปไกลตัวเอง
พูดไป เออ ไกลกันแฮง เดี๋ยวเด้อ
ลดความเสี่ยง
เดี๋ยวค่อยตั้งปุ่มใหม่ก่อน
มันเห ลือสองสามตัวอยู่นี่แต่มันบ่ฮู้ว่าไผอยู่ไสติเดี๋ยวนี้ข้อยย้านมันลอยข้อยอยู่
เอาเสียงเก็บของกับบ่มีบ่นี่เอาเอาเข้าไป ไม่งั้นเอเลยอาจารย์ โอ้ย
เปิดแล้ว
ยิ่งอุตส่าห์
โอ้ยอะไรเขาว่างในอะ บ่เห็น
มันหลายพูด
แต่ผมไปชุบ
โอ้ยเป็นยังครับเรียนก่อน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 เลย
มันคือหยังนี่เขาสู้เครื่องยิงคือหยังนี่ แต่มันยิงเลย
มันจะยิงจาน หรือเปล่าเป็นหลดได้ไหมจ๊ะ
อิหยังเหรอแนวนี่ เอากูออกมาแล้วบัดนี้โอ้บ่สิเอา โอ้ย สู
ไปชุบ
อืม
ครับผม เออ โอ้ตกใจเบิด
เดี๋ยวเราไปหาทีมงานก่อน
มีรถมาอีกบัดนี้
แฟกันน่ะ ไผยิงแฟกัน
มีรถมาอีกโอ้
ที่มันจะ
จังเลยครับ
ที่มัน
เดี๋ยว
โอ้เพียบเลยอ่ะ
รถมาทางหลังรถมาทางหลังอาจารย์รถมาทางหลังมีตัวเร่งเข้า
โอ้เลย ไปไป โอ้
บอกมีตัวเร่งเข้า บักข้านี่แหละยิงผมสวย
พระเอกมาแล้วพระเอกมาแล้ว
มันจะไป
ใส่มันอยู่ใส่
เฮ้ยเสียงยัง
มีรถมาอีกมีรถมาอีกมีรถมาอีกมีรถมา
เฮ้ย ป๊อป
ใส่มันอยู่ใส่
อีก
โอ้พระเอกมากพระเอก
หลายชีวิตหายเลย
ใส่
มันอยู่พุ่นมันอยู่พุ่น
มันอยู่ใส่
ผมเห็นแล้วอาจารย์
หลายเลยเกิน
เออโอ้ย มันนอน
แหลก
อยู่นี่มันนอนอยู่นี่
โอ้ จันพี่ไอ้ตามลงไปเอามันลงไปเอามัน
เฮ้ยมันอยู่หม้องใด
เออ
รถข่อยสิระเบิด โอ้ โอ้สิมาซอยบ่แม่นตัวนี่
มา
มันก็เจ็บเถอะ โอ้ย
เอามันอาจารย์พี่หายนั่นทั้งหน้าเจ้านั่นสวย
ไม่ใช่อ๋อ
เดี๋ยว
นี่
เอาเสียงปืนหาย
สวย
เสียงปืนหายเสียงปืนหาย
เฮ้ย
เสียงปืนให้บัดนี้เอา
เลเซอร์ beam laser beam laser beam
ได้บ่ได้บ่
ได้
ครับซ้ำแล้วครับซ้ำแล้ว
เบิดแล้วบ่ โอ้
เสียงปืนหายงงเลยข่อย
ยังจานยังบ่เบิดยังอยู่
บักมันลงจากรถ
มันคือหลายเลย
มันตายยังบักยังลงจากรถอ่ะ
บ่ทันตายบ่ทันตาย
เออโอ้
เฮ้ย อยู่อีก
ไอ้เลยวะ ไอ้จ้า
เจ็บแล้วเจ็บแล้ว
สวยครับ ทั้งเขาทั้งเขาทั้งเขา
ผมกำลังเก็บของชิว
โอ้สวยหรอกกู
มัน
ๆโอ้ที่ตาย ผมหลอกหลายเถื่อ
ได้บ่ได้บ่
เด็ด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  โอ้ยทันหมด
รอดจะรอดหรือไม่
อย่าตายอย่าตายอย่าตาย
เมื่อกี้มัน โอ้
เฮ้ย
หยุดหยุด
เมื่อกี้มันมีทั้งนั้นมา
ยาก่อนอยู่บ่มี
อ๋อนี่
เขาขอบ้านก่อนปะ
ระเบิดผู้ใด
เอียงล่ะเอียงเอียงโยนมา
อาจารย์
โอ้โหบ่ถือซ้ำ
เฮ้ย
เอาข่อยเฮ็ดหยังของข่อยเนี่ย
ไปไป เออ
คือรถบ่ยังคือรถบ่
ไอเทียมสับไว้ซั่นบ่
ไปไปไปบ่
ห้วยมันคือพีบีแต่บัดนี้
ไปบ่ไป
เอาอย่าขี่หนีกันดิเลย
ไปบ่ไป
เอาถามคนนี้สั่นถามคนนี้ เขาโพ่บ่เขาโพ่บ่เอาข่อยขึ้นบ่ได้
โอ้ข่อยฮู้แล้วข่อยเฮ็ดหยัง
เป็นไรบ่
ไปหาของก่อนปะปะ
ได้
โอ้ไอเทียมสับไว้บ่ อาจารย์เคยเล่นพีบีบ่
อิหยัง
ได้
สับลูกซองอะ
ได้
นี่
มันนี่แหละสามเร็ว
เฮ้ยอันนี้มันเอายังมันเอายัง เฮ้ยพวกเอาเลยน่ะ กองแบบงามเลยอ่ะ
บ่ทันบ่ทัน แต่ดอกบ่ทันมีคนเอา
มันมี เออนี่
เอามันเอาจานเอาจาน
น็อกน็อกน็อก
เอา
สวย
ซ่อมรถได้บ่นี่
มันอยู่เลย
นั่งข้างนี่
อ๋อมันขับซอยได้เห็นมัน
เฮ้ยมาแล้วมุนมาแล้วมุนมาแล้ว
นี่บอทบอทที่รักข่อย
เฮ้ย
โอ้
ว้า
อาจารย์บีหายกระโดด
เบิดเบิด เบิดตีเบิดตี
เออเขาต้องไป
เอ้าบักตีเก่านี่
คือ
อาจารย์มีหายกระโดด
อุ้ย
เกือบ
สนี้สากหัวข่อย สนี้สากหัวข่อย
ตั้งแต่อ่ะ เขาต้องไปเอาของเขาต้องไปเอาของก่อนนะ
เก็บ ทาง
หาของก่อน มันยังไปได้อยู่มันบ่นี่
ใจแตก
มันบอกว่าห่างหรือบ่
เฮ้ยยังเห็น เห็นอะไรนี่
โอ้
เห็นอะไร
วันพี่บีวันพี่บีวะ
บ่ได้บ่ได้บ่ได้
ไอเทียมสับไว้
ซับไว้เห็นบ่
เฮ้ย
นี่แม่อาจารย์
เออเห็นแล้ว
ต้ม ต้ม
เออคือเจ็บเสีย มันอยู่โบสถ์แม่นบ่
ที่นั่นจำที่นั่น
มาแม่นเถี่ย
ได้ยินแต่เสียงปืน
มันคือมีอยู่สุหม่องแต่ว่าคนมันคือหลายแท้
แม่น
จังหวะเนี่ย
อีเวนต์ ซีซั่นนี่นะ
อู้เจ็บเจ็บแฮงเจ็บปวดรวดร้าว
แต่ก็ดีกันเด้มีแต่คนนี่
มันยังแรงสูงอยู่ไง มันต้องรีแรงซะก่อน
ไปเป่านกหวีดแล้วพี่ขอทดสอบนี่นะ
มันยิ่งอยู่ไสข่อยอยากรู้แล้วเนี่ย
หัวผม
เขาว่ามันหิวเลือดว่ะโอ้อีหลีว่ะ
ปักตรงหูผม เฮ้ยดีเว้ย แต่ผมลบตาที่จานดิ
ยิงอะไรใจ
โอ้โหลบ
โอ้เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
เอา
เห็นบ่บานเห็นบ่เห็นบ่บานเห็นบ่บาน
เห็นแล้ว สนให้สนให้มันคมมันค
มีตัวไหม
เฮ้ยตามเลย ไป
คน
วัดเลยวัดเลยอาจารย์
มันมีสไนนี่ปัญหามัน
ชุบข่อยนี่เด้อ เข้าหัวนั่นนึง
ไปไปไป
นั่นเด้
สวยเฮ้ยผู้ใดอีกล่ะ
เอาเรียบร้อย ไปไปไป
เฮ้ย มันมีหลายตัวบ่
จะ จันจุดได้ไหมจ๊ะ
คนละตัว แต่ว่าตัวในน็อกเด้มันจังได๋วะ
บักสไนนี่ล่ะมันยิงข่อย บ้าบักสไนได้ยิงเจ้ามันบ่ มันมีสองตัวสไนบ่
เอ้อ แสดงว่าหลายตัว
เฮา
อืม
อ้อมออกทางผีไปทางมันบ่ อ้อมไปนี่ทางมัน
ได้ครับอาจารย์
แล้วซี่อ๋อโอเค
เดี๋ยวนี้แม่นอีหลี
ผมเห็นแบบบ่ได้ใจ
เฮ้ยเขาถึกแล้วถึกแล้วถึกแล้ว
ฟันฝ่าบ่
ถึกแล้วถึกแล้วแม่นแม่น ถึกแล้วถึกแล้ว
หลีดีเนาะซุ่มนี่เนาะ
เดี๋ยวรอปาด
อืม หึ ผู้ใดเป่าหยังเนาะ
เดี๋ยวค่อยหาแนวตื่นเต้นเฮ็ดก่อน
โอ้คือบูมียังมา
มันคือบ่มา หึ
บ่รู้จ้ะ ไม่เมื่อย
เนาะอาจารย์พี่หายเสียง
ไปหาแนวตื่นเต้นเฮ็ดก่อน
โอ้มาแล้วมาแล้ว
อ๋อ
อุ้ยเลือกบ่อยก็ให้ของเรื่อยๆอาจารย์ของฟรีอ่ะ
บ่
แม่นครับ
แนวตื่นเต้นคือกันแล้ววะ
เอาตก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 
ดิเก่งปานใดคุณ
เห็นมันบ่
เจ้าไอ้ฟังทั้งผลสองคนก็ได้เดี๋ยวฟังทั้งนี้สองคน
บ่เห็น ต้นไม้บังมิด ต้นเฮ้ยมาแล้วมา
บ่ข่อยตายแล้วข่อยตายแล้ว
เอาบ่โอ้ย
มันมาวะมันมาหาข่อยแล้ววะ
ลอยมาพี่ได้บ่ลอยมาพี่ได้บ่ มาบ่
โอ้
เสียดข่อยแล้ว
เอามันอาจารย์
ออทิจิ
เฮ้ยบ่เสียดบ่เสียดบ่เสียด
เอาไหมอาจารย์ เอามัน โอ้
เสียด
ใช่ใช่ใช่
ยสวย
เสียดเรียบร้อย ตายเบิดตายเบิด
ตายเบิดเลยบ่
เนี่ย
โอ้ยไปเอาของมันสั่น
เรียบร้อยครับ
รถก็มีให้
โอ้มันมีคูณแปดเจ้าไหน ว่าอยู่ ที่ยิงคัก
ยังมานี่วะ อิหยังนี่
มีคุณโฮกอาจารย์
อิหยังแล้วนี่โอ้ยกูก็เงิด
อาจารย์มีให้ เดี๋ยวเลย
เอาลอยลอยแล้วซุ่มเงียบซุ่มเงียบเสียบเสียบ
เจ้าเมีย บ่ฮู้ว่าเฮามา ไปก่อนซั่น
เอาของมาเก็บคนเดียว
ไปเฮา
อาจารย์ไปหาได้บ่
ทีมเวิร์กอีหลี
นอกวงนี่
มากเรื่อง
มีรถจอดมีรถจอด
ไม่ได้บ่ ไปเลย
แลมโบกินี่แลมโบกินี่
รถจัดมีรถแต่น้ำกันแล้วน้ำกันเผื่อมี
มันเอารถให้เฮาบ่
บ่เห็น
เออขอรถมันซะไปนั่ง
เอาคือเงียบ
นี่มันแรงกับเทิง
รถไฟฟ้ารถไฟฟ้า
ครับ
อยู่เทิง
แต่พูดถึงเนื้อเหนียวเล่นได้สบายเลยนี่ แม่นบ่ล่ะโอ้ยบ่ได้บ่ได้เฮาต้องไป
เงียบครับ
ไป
ได้บ่
ไปขับรถไป
ไปเดี๋ยวค่อยพาไป รับรองปลอดภัย
เฮ้ยเดี๋ยวนี้นั่งอยู่เลย
เดี๋ยว
บ่ปลอดภัย
เอาไปเอาไป
บ่ปลอดภัยแล้ว
เจ็บเจ็บเจ็บ
มันก็คือเข้าวะ
น็อกหนึ่งน็อกหนึ่ง
เอาเสียงปืนหาย
อ้อสองเบิด
เบิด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 
เบิดแล้วบ่ เบิดสวยเสร็จสมกเอาของมัน
สวย
เสียงปืนเสียงยังบ่มีเลย
มาอาจารย์พี่หายทางหลังทางหลังมาทางหลังมา
เสียงปืนบ่มี
เฮ้ยเหยียบตำเข้าไป
เฮ้ย
เฮ้ยน้องนึงน้องนึงน้องนึง หน้าผมหน้าผม
มีเกมมีเกมด่วน
เอ้ยอยู่ผมกับผมเห็นหน้าผม
ของมันจ้ะ
เออโอ้ยมันคือยิงถือกวะ
เอาเสียงปืนหาย อาจารย์ข่อยบ่ได้ยินเสียงปืนเลย
เสียงปืนทั้งหน้าเจ้าหน้าเจ้านั่นละถูกต้องแล้ว
เวท
ไป ทั้งหน้าเจ้า
เอาเสียงปืนบ่มี เอา
มันบักมันบักสวย
งงเลย
โอ้ ได้บ่นี่จันมีหาย
ได้บ่
อาจารย์ดึงกันนั่น
บ่ได้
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 บ่ท่านบ่ท่านบ่ท่านบ่ต้องออกไปท่านอยู่
บ่ได้อาจารย์บ่ได้บ่ได้
เออ
ข่อยงงเสียงปืนมันบ่มีไหม
เรียนเรียนเรียน
โอ้มาเรียนสาย
มันบักรีเกมรีเกม เมื่อกี้บ่
รีเกมช่วยได้
บ่ทันแล้วแม่นแม่นมันหายเลยครับ
โอ้ยากับบ่มี อันยาน้ำนะ ว่าสิเก็บของก็บ่ได้เก็บ
นี่
มันโยนยาใส่เจ้าของเลยบ่นี่
ในตัวทีม
ใส่มาอาจารย์ใส่มาใส่มานั่นแหละนั่นแหละ
เฮ้ย ใส่วะ
ได้ยินเสียงกิ๊กข้างหน้าจน
ใส่วะ
320 320ประมาณนั้นน่ะ
เมียป้อมอย เมียบ่กันหรอวะ บ่รู้ละเมียไปก่อน การเคลื่อนที่โดยการผู เนี่ย
ถลอกเบิดท
เนี่ยมันข่อยแล้วเด้อ
วันนี้ไม่ได้ ยังจะตัวหาตัว
โอ้โห การเคลื่อนที่โดยการผูพญลิเฮียสอนมาได้นี่ ใส่สู่พญลิเฮียได้นี่ กูบ่อยู่คือกันแล้วกูไปก่อน
อาจารย์ระวังให้บ่รู้ตัวเด้อ เสียงปืนมันบ่มี
เฮ้ยนั่นดิ นั่นมันน่ะ
คอยบอกแล้วคอยบอกแล้ว
โอ้ยผากมือนี่
ว่าก็จะขอบ
กูจะโคบบ่ถือ
สวยแล้ว
เอาตายแล้วตายแล้ว
เอ้ามันถือหลังยิง
โอ้ดวงดี
มันถืองูคักๆข่อยว่า ถืองูระวังเด้อ
เฮ้ย
บ่แม่นบ่
อุ้
โอ้
ย
แต่ที่สอง
บ้าเอ้ย